มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะกับช่วงนี้เลยจ้าสายแซ่บจ้ะ
ค่ะ ค่ะสายแซ่บวันนี้หนึ่งสายพิเศษของเรานะคะพิเศษจริงๆนะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
แบ แบ
แบะแบะมาแล้วอันนี้คือตัวอะไรคะน้องอาร์ม
วันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย
แพ้
ฮะแพะ
แพ้
แพะ
แพะอยากฟังเพลงอะไร
วันนี้เหรออยากฟังเพลง หัวใจมีงานเข้า
อ๋อน้องหลิว
หัวใจมีงานเข้า
น้อง
เอ๊ะทำไมวัน
ได้ไหม
หลิว
นี้รู้สึกว่าผมพูดไปติดปากนึกว่าคาถาขอใจนะ
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
หมายถึงขอเพลงนึกว่าติดเพลงของพี่หลิวไง แบบจำผิดสับสนว่าหัวใจมีงานเข้าหรือคาถา
ตกลงเอาอะไร
น้อง
ขอใจ
หัวใจมีงานเข้าอ่ะ
อาร์มค่ะพี่สับสนมากเลยค่ะตอนนี้สรุป
ตกลงก็คือจะฟังมีงานเข้ามีงานเข้าใช่ไหม
ต้อง ถูกต้องครับและที่สำคัญเมื่อสักครู่เห็นตัวกล่อง CTS รุ่นใหม่แล้วผมอยากจะรีบเก็บเงินซื้อทันทีเลย
โอ
น่ารักที่สุดนะ
้
เพื่อที่มาดูเราใช่ไหมล่ะ
รีบซื้อเลย
ถูกต้องครับ
ดูได้ตั้งหลายสิ่งอย่างนะหนังก็มีเงี้ยซีรีส์ดีๆก็เยอะ
ใช่
นะ
Everything Jingle Bell
Everything Jingle Bell จริงนะคะรายการแซ่บๆอย่างเราก็มีด้วย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องอาร์มเดี๋ยวเปิดเพลงให้นะจ๊ะ
วันนี้เวลาน้อย เนาะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
หนู
นะคะ
Exclusive จริงๆนะคะสำหรับเขาคนนี้น้องอาร์ม
SMS เยอะมากๆเลยวันนี้ไม่ได้
อ่ะ
hello กันเลยนะ hello กันหน่อย
ไหนใครมาบ้างเนี่ยเอ็มตอกดากอน
นุ่นอุบลแมวขอนแก่นนะโบท่าทรายค่ะป่านปทุมโอ๊คปราจีนเจมบางว่าปุ้งเชียงรายแยมบ้านหมี่นะโนตตราดบิวปากน้ำแก้มโคราชปุ้มบางบอนวุ้นลำปางกิฟสุพรรณฝ้ายนวนครแล้วก็หนูเล็กเด็กสำโรงนั่นเองค่ะ
จ้าเขาฟังสุพรรณเนาะหนูคิดถึงหนูนาขอข่าวด้วยนะพี่ๆใครคือหนู
ข่าวอะไรอ่ะ
อ๋อหนูนาหนึ่งธิดาใช่ไหม
อ๋อเมื่อกี้มีข่าวพี่พุธอะไรอย่างนี้ติดตามรายการอยู่นะคะวันนี้ชุดน่ารักอีกแล้วขอบคุณค่ะ
โอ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  เออ แอมเด็กโขทัย น่ารักอุ้ยเห็นติ่งหูยังน่ารักเลยอะเธอ
นะคะ
แค่เห็นแค่ติ่งหูเท่านั้นเองนะเนี่ย
ส่งมาเยอะๆนะแล้วหมายถึงส่งหน้ารูปหน้าอันอื่นบ้าง
เจ นะแพรน้องแพรวันนี้นารามมาแล้ว FC เลยนะคะเนี่ยน้องแพรเมื่อคืนก็มาไม่ใช่เหรอเธอ
เราได้เห็นหน้า
โอ้มาไปแล้วเมื่อคืนคืนนี้ก็มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูซินารามจะมาที่
ถูก
รายการเราไหม
ใช่นะเดี๋ยวเรามาติดตามกันในวันพรุ่งนี้เนาะว่าน้ารามอะไรเนี่ยจะมาหรือเปล่าช่วงหน้าจอขอเมนแน่นอนนะคะพรุ่งนี้เราพบกันได้ค่ะเดี๋ยววันนี้ทิ้งท้ายเพลงนี้ส่งรายการไปเลยหัวใจมีงานเข้านะคะน้องอาร์มขอเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช
ของริว่อาราดาไว้เลยนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะวันนี้ไปก่อนเด้อ
สวัสดีค่ะ